ทุกความคิดมีหนึ่งใจนะครับทุกความคิดหนึ่งใจหลายความคิดก็หลายใจ หลายอารมณ์หลายความรู้สึก ฉะนั้นท่านก็เลย คิดครั้งหนึ่งก็มีใจ หนึ่งดวง นะครับหลายครั้งก็หลายดวง ฉะนั้นท่านก็เลยให้เราอยู่กับปัจจุบันที่ไม่มีความคิดก็เลยไม่มีใจไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก ที่หลายใจหลายอารมณ์หลายความรู้สึกเพราะหลายความคิด แต่ปัจจุบันถ้าเราอยู่โดยไม่ต้องคิดไม่โดยไม่มีใจไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก ก็ว่างครับอยู่ด้วยความว่าง แต่เมื่อเกิดสัมผัสเกิดเสียงขึ้นเกิดกลิ่นเกิดรสเกิดสัมผัสเกิดธรรมารมณ์ขึ้น ถ้าหากเรา รู้ไม่ทันเห็นไม่ทัน นะครับ ก็จะมี อดีตอนาคต นะครับมีความคิด มีอารมณ์มีความรู้สึกมีใจขึ้นมา แล้วก็หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านก็เลยให้เราอยู่กับปัจจุบันธรรมคือมีสติที่ตั้งมั่น สติที่ตั้งมั่นเมื่อมีสติตั้งมั่นรู้อะไรเห็นอะไร ใจก็ไม่ไปตามสิ่งที่รู้ที่เห็น ไม่ไปตามอารมณ์ไม่ไปตามความรู้สึกไม่ไปตามความคิด ก็หยุดได้เฉยได้นิ่งได้ ว่างได้ปล่อยวางได้ เพราะความไม่ตั้งมั่นอย่างเดียวทำให้มันไปต่างๆนานา ท่านก็เลยให้เรามีความตั้งมั่นนะครับไม่อ่อนไหวกับความคิด นะครับไม่อ่อนไหวกับอารมณ์ความรู้สึกจิตใจ นะครับมีสติที่ตั้งมั่นเขาเรียกว่าสติ ปัจจุบันนะปัจจุบันสติปัจจุบันธรรมนะครับธรรมที่เป็นปัจจุบันก็คือสติ ที่เป็นมหาสติ ครับสติที่มั่นคง สติที่เด็ดขาด สติที่ตื่นรู้เบิกบาน นะครับเขาเรียกว่าปัจจุบันสติ สติที่เป็นปัจจุบัน เมื่อมีสติที่เป็นปัจจุบันนะครับคนเราถ้ามีสติอยู่กับปัจจุบันนี่ก็สามารถตัดอารมณ์ตัดใจตัดความรู้สึกตัดความคิดได้ นะครับ สติเป็นตัวตัดนะครับสติที่เป็นปัจจุบันธรรม สติจึง จำเป็นสำคัญ ในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิดทุกความเคลื่อนไหว เพราะถ้าหากว่าสตินะครับสติ ไม่มาสติไม่ตื่น สติไม่ไว นะครับก็ไปตามอารมณ์ก่อนไปตามความรู้สึกไปตามความคิดก่อนไปตามใจก่อน มันก็เลยไม่ทันมัวแต่เพลิน เผลอพลั้งพลาด นะครับเพราะว่าสติไม่มี สติที่เป็นปัจจุบันธรรมคือเป็นสติที่ตัดนะครับตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกตัดใจ นะครับ ตัดความคิดนะครับเมื่อตัดใจได้ตัดความคิดตัดความรู้สึกตัดอารมณ์ได้ ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปเกิดดับเกิดดับทุกสัมผัส นะครับ สติก็จะตั้งมั่นครับสติที่ตั้งมั่นจะเป็น สิ่งที่คอยละ ละความคิด นะครับความคิดอารมณ์ที่ไม่ดีความคิดที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีใจที่ไม่ดีได้ ก็เลยต้องมีสติ แต่สติจะดีได้นะครับสติจะต้องเป็นสติที่อยู่กับปัจจุบัน กับสติที่เป็นปัจจุบันสติที่ตั้งมั่น สติที่บริสุทธิ์สติที่อุเบกขา ครับสติที่สำรวม นะครับสติที่เป็นสัมมาสติ สติสำคัญมากนะครับ เมื่อเรามีสตินะครับสติ นะครับมีสติอยู่กับสติ นะครับ อยู่กับสตินะครับเมื่ออยู่กับสติแล้วก็สติก็จะคอย กับ กั้นแก้ นะครับคลาย นะครับความคิดอารมณ์ความรู้สึกจิตใจของตัวเราเองและผู้อื่น ไม่ให้ เป็นทุกข์กับจิตกับอารมณ์กับความรู้สึกกับความคิดของตัวเองและผู้อื่น หรือว่าพฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่น เพราะก็เราสติไม่พอนะครับสติไม่พอสติไม่มากสติไม่เร็ว ก็เลยทุกข์กับพฤติกรรมอารมณ์ความรู้สึกความคิด คำพูดการกระทำของคนอื่น และของตัวเอง นะครับทั้งโทษ โทษผู้อื่นโทษตัวเองนะครับเพ่งโทษจับผิด ให้โทษ ว่าร้ายกล่าวร้ายซึ่งก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าไม่ว่าจะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียใจคิดไปแล้ว ก็ดับไปแล้วเกิดแล้วดับแล้วไม่มีเราในความคิดในอารมณ์ในความรู้สึก นะครับเราก็ต้องมีปัญญาอย่างนั้นอีกว่าเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับก่อนเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรากำลังตั้งอยู่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราดับไปก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราสติต้องตื่น สติมาปัญญาก็เกิดเห็นการเกิดดับว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สติคือที่ต้องตั้งมั่นเพราะว่าจะได้ดึงสติมาได้ดึงปัญญามาได้ สตินะครับสติที่เป็น ปัจจุบันธรรม นะครับสติที่ไม่แตกไม่เสียไม่ขาดนะครับไม่อ่อน สติที่เป็นปัจจุบันธรรมนะครับ จึงจะใช้ได้นะครับใช้ได้ทุกครั้งทุกเวลาทุกเรื่อง นะครับ สตินะครับสติจำเป็นมาก นะครับสตินี้จะช่วยให้ ผ่านพ้นทุกอารมณ์ทุกความรู้สึก ทุกจิตทุกใจ ทุกอารมณ์ทุกความคิด กับทุกความทุกข์มันมีเยอะเหลือเกินทุกเพราะอารมณ์ทุกเพราะความคิดทุกที่มากับอารมณ์มากับความคิดมาจากความรู้สึก มาจากใจ ครับ ทุกเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้ทันมันไม่มีสติก็ดับไม่ได้ ก็จะเข้าใจว่าเป็นเราทุกข์เป็นเขาทุกข์จริงๆไม่มีใครทุกข์นะครับมีแต่ความทุกข์ที่ ดับเกิดดับนะครับทุกข์ก็สักว่าทุกข์ก็เลยต้องมีสติระลึกรู้ มีปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา ก็จะไม่ เป็นทุกข์ นะครับไม่เป็นทุกข์กับอารมณ์ไม่เป็นทุกข์กับความรู้สึกไม่เป็นทุกข์กับความคิดคำพูดการกระทำพฤติกรรมของใคร นะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นของชั่วคราว เป็นของเกิดดับเป็นของไม่แน่นอน เป็นของที่เปลี่ยนแปลงได้เป็นของที่เราไปหลงเชื่อไม่ได้ นะครับไปเชื่อความรู้สึกเชื่อใจเชื่ออารมณ์เชื่อความคิดพฤติกรรมคำพูดของใครไม่ได้ เพราะว่าที่คิดพูดทำนั้นเป็น เรื่องของการที่ว่าขาดสติ กับสติไม่ดีปัญญาไม่มี ก็เลยหลงคิดหลงพูดหลงทำหลงมีอารมณ์มีความรู้สึก หลงมีจิตใจพาไปในสิ่งนั้น ไปยินดียินร้ายไปพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาพอสุดท้ายความประมาทความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับผู้นั้น ท่านก็เลยไม่ให้เราไปเกี่ยวข้องไปเนื่องด้วยไม่ไปอะไรกับอะไรด้วยให้เราวางเฉยเป็นกลางนิ่งหยุดนะครับสงบ นะครับให้รักษาความบริสุทธิ์ ของตัวเอง นะครับอย่าไปเสียความบริสุทธิ์เพราะอารมณ์อย่าไปเสียความบริสุทธิ์เพราะว่า ใจเพราะความคิด นะเพราะพฤติกรรมของใครๆ รักษาความบริสุทธิ์ นะครับรักษาความบริสุทธิ์คือความไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรา รักษาไว้รักษาปัญญา ครับด้วยสตินะครับรักษาปัญญา เมื่อปัญญารักษาแล้ว มันก็จะเมื่อมีปัญญาก็จะมีสติที่เข้มแข็งขึ้นมีสมาธิมั่นคงขึ้น นะครับรักษาปัญญา เมื่อเรารักษาปัญญาได้นะครับปัญญาเป็นแสงสว่างเหมือนเรารักษาแสงสว่างไว้ไม่ให้ดับ นะครับ ไม่ให้ดับไม่ให้ลมพัดให้ดับ นะเราก็จะเดินทางด้วยแสงสว่างนั้น ก็ต้องรักษาปัญญานะครับรักษาปัญญา รักษาสติรักษาสมาธิ รักษาศีล รักษาปัญญา นะครับอย่าให้เสียศีลอย่าให้เสียสติอย่าให้เสียสมาธิอย่าให้เสียปัญญาอย่าให้เสียศรัทธารักษาไว้ สิ่งนี้ต้องรักษาปัญญาเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้อย่างมากมันแสงสว่าง นะครับถ้าเรามีแสงสว่างในชีวิต นะครับจะอยู่อย่างไร นะครับในสถานการณ์ภาวะการอย่างไร ก็จะอยู่ได้นะครับหรือว่าจะต้องตายก็ตายได้อย่างสบายใจ ตายได้เขาเรียกว่าสว่างมาสว่างไปนะครับ การรักษาปัญญาจึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับรักษาปัญญาคือ ความรู้ความเห็นเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ครับให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา มันก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลามีสมาธิมีศรัทธามีความเพียรอินทรีย์ก็จะแก่กล้าอยู่ตลอดเวลาทำให้เรานั้นไม่ไป ตามอารมณ์ไม่ไปทุกข์กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งไม่ไปทุกข์กับความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งไม่ไปทุกข์กับ จิตใจใดใจหนึ่งหรือว่าความคิดใดความหนึ่งของตัวเองและผู้อื่นทั้งภายในภายนอกอดีตปัจจุบันอนาคตที่กำลังเป็นไปในโลกออนไลน์โลกสมมุติโลกสัจจะโลกความจริง นะครับ โลกปรมัตถ์ ทั้งโลกทั้งธรรม ก็รักษาปัญญาไว้นะครับรักษาปัญญา เมื่อรักษาปัญญาได้ชีวิตก็ไม่เสียศูนย์ ครับไม่เสียศูนย์ก็จะเป็นปกติอยู่ได้ เพราะปัญญานั้นเป็นหัวใจ ถ้าหัวใจไม่ดีแล้วก็อะไรอะไรก็พลอยไม่ดีไปด้วยทำอะไรไม่ได้ ท่านก็เลยให้รักษาปัญญาไว้ รักษาปัญญาไว้ได้ด้วยชีวิต ผู้มีปัญญาย่อมมีแสงสว่างผู้มีแสงสว่างย่อมมีหนทางที่สว่าง ครับผู้มีหนทางสว่างย่อมมีเป้าหมายที่ชัดเจน คิดทำการใดก็สำเร็จลุล่วง ครับรักษาปัญญา นะครับให้รักษาปัญญาความ ไม่เที่ยงเกิดดับความไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตนของเราไว้ นะครับรักษาปัญญา นะครับเมื่อเรารักษาปัญญาได้ก็เป็นอันรักษาสมาธิได้รักษาศีลได้รักษาสติ รักษา ศรัทธาของเราไว้ได้อินทรีย์เราแก่กล้า นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้กิเลสเป็นหมันกรรมเป็นหมันวิบากเป็นหมันได้นะครับไม่เกิดกิเลสไม่เกิดกรรมไม่เกิดวิบาก แต่ความทุกข์ก็เกิดไม่ได้ นะครับ ก็ไม่มีความทุกข์ในใจในอารมณ์ในความรู้สึกในความคิด นะครับ ความทุกข์ก็เข้ามาถึงใจถึงอารมณ์ถึงความรู้สึกถึงความคิดไม่ได้ นะครับมันก็เลย หลุดพ้น นะครับหลุดพ้นได้ด้วยปัญญาเป็นปัญญาวิมุตตินะครับรักษาปัญญาไว้ดีๆ นะครับรักษาปัญญา นะครับรักษาศีลแล้วรักษาสมาธิแล้วรักษาสติแล้วรักษาศรัทธาแล้ว ก็มารักษาปัญญา เมื่อรักษาปัญญาได้ก็สบาย นะครับสบาย รักษาปัญญาไว้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะรักษาชีวิต ไว้ไม่ได้ รักษาอวัยวะรักษาทรัพย์ไว้ไม่ได้เพราะมันไม่เที่ยงเกิดดับหมดแหละ แต่ถ้าเรามีรักษาปัญญาไว้ได้ถึงจะเสียทรัพย์เสียอวัยวะเสียชีวิตแต่ก็นิพพานก็คุ้มอยู่ นะครับแต่ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าปัญญาไม่มีเสียอวัยวะเสียทรัพย์นะครับเสียชีวิตเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ตกอบายอีกก็ไม่คุ้มเพราะไม่มีปัญญา การให้ได้สักอย่างถึงจะต้องเสียทุกอย่างแต่ให้ได้สักอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเสียทุกอย่างและไม่ได้อะไรเลย เกิดมาทั้งที ก็ให้รักษาปัญญานะครับ รักษาปัญญา นะครับเมื่อเรารักษาปัญญามีความสำรวมมีความสงบมีศรัทธามีปัญญาก็ นปราศจากทุกโศกโรคภัยประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานก็จะเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนนะครับ รักษาปัญญา รักษาปัญญา นะครับเราจะรักษาทุกอย่างไว้ได้เอง รักษาปัญญา รักษาปัญญาดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับรักษาปัญญา รักษาปัญญา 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 เราถ้ารักษาปัญญาได้ก็รู้กาลเทศะรู้บุคคลรู้สถานที่รู้โอกาสนะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันผิดหมด และผิดแล้วก็เป็นโทษเป็นทุกข์เป็นเวรเป็นกรรมเกิดความกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงความมัวเมา ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ก็โทษใครไม่ได้เพราะว่าไม่มีปัญญานะครับต้องรักษาปัญญาปัญญาจึงรักษาเราได้นะครับ รักษาปัญญา รักษาปัญญารักษาปัญญา นะครับ รักษาปัญญารักษาปัญญา รักษาปัญญาอย่าให้โมหะครอบงำรักษาปัญญารักษาปัญญา รักษาปัญญานะครับ